สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเปิ้ลใน Coolple Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำหอมจาก Katy Perry นะคะ ซึ่งเรานำมาทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกันนะคะ ก่อนจะเริ่มชมคลิปค่ะทุกคนฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และนี่คือน้ำหอมทั้งสองกลิ่นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมจาก Katy Perry นะคะ ทั้งสองกลิ่นนี้มาในรูปแบบของขวดเนี่ยเป็นรูปน้องแมวนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นแบบสาวกแมวเป็นทาสแมวนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยที่ซื้อน้องเข้ามาเนี่ยคือไม่เคยได้ดมกลิ่นเลยนะคะ แต่สาเหตุที่ซื้อมาก็เพราะแพคเกจจิ้งล้วนๆนะคะ คือขวดน้องมีความน่ารักมาก ขนาดว่าเราไม่ได้เป็นทาสแมวนะ ไม่ได้เลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือเห็นแล้วก็คืออดใจไม่ไหวนะ ต้องซื้อน้องมาเก็บไว้ในขณะที่ตอนนั้นนะยังไม่ดันไม่ทันได้ดมกลิ่นด้วยซ้ำนะคะ ว่ากลิ่นเป็นยังไงนะ แต่ก็ซื้อมาเนี่ยทุกคน ตั้งบนในตู้น้ำหอมอะมันคือแบบ มันคือใช่อะมันคือน่ารักอะมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละกลิ่นกันก่อนเลยนะคะ กลิ่นแรกนะคะที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือกลิ่น Purr นั่นเองค่ะ เจ้าน้องแมวม่วงขวดนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่อยู่ในขวดสีม่วงนะคะ ม่วงเข้มแต่ว่ามีความใส งงไหม เออ เป็นสีม่วงเข้มแต่ว่ามีความใสนะคะ แล้วก็ฝาเนี่ยจะเป็นรูปหัวแมวแบบนี้นะคะ ทุกคน ตรงคอขวดเนี่ยก็จะมีเหมือนจี้เนาะ แล้วก็เขียนคำว่า Purr นะคะ บริเวณนี้เขียนคำว่า Katy Perry นะคะ เป็นชื่อแบรนด์ของเขานะคะ คือสวยงาม พูดอีกครั้งหนึ่งว่าสวยงามนะ น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ กลิ่น Purr เป็นน้ำหอมแนว Fruity Floral นะคะ ซึ่งเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันดูนะคะ ว่ากลิ่นเป็นประมาณไหนนะคะ เอ่อ ก็คือตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใช้เป็นแบบจริงจังนะทุกคน ก็คือฉีดนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฉีดจริงจังเนาะอืม ในตอนแรกเนี่ยที่เห็นสีขวดนะทุกคนคิดว่าเมื่อสเปรย์ออกมาแล้วกลิ่นมันจะต้องแน่นมากแล้วก็หวานเซ็กซี่เย้ายวนมากๆนะคะ แต่ว่าผิดคาดนะคะ กลิ่นเขาเนี่ยออกเป็นแนวแบบสดชื่นใสๆน่ารักน่ารักเลยนะคะสำหรับกลิ่น Purr นะ คือเป็นกลิ่นที่แบบเป็นมีความ fruity แต่เป็น fruity ที่ใสๆนะคะ ไม่ใช่ fruity หนักมากนะคะ ไม่ใช่ผลไม้ที่แบบหวานสุกงอมอะไรเงี้ยนะคะ แต่เป็นผลไม้ที่มีความใสแล้วก็หวานมีความฉ่ำๆเนาะ เราได้กลิ่นเป็นกลิ่นของแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลหวานๆใสๆเลยนะคะ กลิ่นดีมากเลยทุกคน กลิ่นคล้ายๆแบบเหมือนแชมพูอะแชมพูกลิ่น fruity ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือสดชื่นมากๆค่ะ แล้วพอสักพักนึงนะคะ กลิ่นใสๆของเขาเนี่ยก็จะ drop ลงนิดนึงนะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นของดอกไม้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยไม่ได้ออกแนวแบบดอกไม้จัดจ้าดอกไม้จ๋านะ เป็นดอกไม้นุ่มๆที่แซมขึ้นมานะคะ กับกลิ่นของ fruity ในตอนแรก สำหรับเรายังคิดว่า fruity ยังเด่นอยู่นะคะ ยังเด่นอยู่ เด่นนำขึ้นมาแล้วก็เป็นกลิ่นหอมที่สดชื่นมากทุกคน คือแบบดมได้สบายจมูกมากๆเลยนะคะสำหรับกลิ่น Purr นะ กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นวานิลาบวกกับกลิ่นของมะพร้าวนะคะ แต่โดยส่วนตัวของเราเนี่ยไม่ได้กลิ่นของมะพร้าวแบบชัดเจนนะ แต่ว่าได้กลิ่นของวานิลาเนี่ยเบาๆนะคะ บางๆ คือโดยรวมแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เบาๆ ใสๆนะคะ light ๆหน่อย คือเป็น fruity ก็เป็น fruity แบบใสๆ เป็น floral ก็เป็น floral แบบใสๆ ได้กลิ่นวานิลาก็เป็นวานิลาแบบใสๆ คือทุกอย่างมันอยู่รวมกันแบบใสๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่หนักหน่วงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกันข้ามกันกับสีขวดมาก คือสีขวด เสียขวด คือสีขวดเนี่ยเป็นสีที่แบบเข้มอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันต้องเป็นกลิ่นแบบเข้มๆแน่เลยนะคะ แต่เปล่าไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นกลิ่นใสสบาย คล้ายๆแชมพู fruity แบบแชมพูสระผมหรือครีมอาบน้ำเด็กที่มันเป็นแบบใสๆอ่ะ คือได้กลิ่นนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองหรือคนฉีดหรือเราได้กลิ่นจากใครเราจะรู้สึกว่าเขาดูอ่อนโยน ดูสดใสร่าเริงอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์นะทุกคน เออ คือฉีดไปแล้วแบบลดอายุได้เลยอ่ะนะคะ ใครที่แบบอยากปลุกความเป็นเด็กในตัวเองนะ แนะนำฉีดกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่ามันดูแบบเป็นเด็กสาวอะ เป็นเด็กสาวแบบสิบสี่ สิบห้า สิบหก อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับเจ้ากลิ่น Purr กลิ่นนี้นะ ไม่มีความหนัก ไม่มีความปวดหัวเวียนหัวแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน ให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์สนุกสนานร่าเริงนะคะ อ่อนวัยลดวัยลดอายุถ้าใช้กลิ่นนี้นะคะ แต่ถามว่าถ้าเราฉีดไปทำงานล่ะ เราจะดูเด็กกิ๊กก๊อกก้องแก๊งไหมก็ไม่นะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้ฉีดไปทำงานเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึก fresh สดชื่นนะคะ ในการทำงานในวันนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ดูไม่สุภาพนะ ในขณะเดียวกันเราคิดว่าถ้าฉีดไปทำงานนะ คนก็อยากทำงานใกล้เราอะ เพราะว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นที่เชิญชวนอะ กลิ่นเชิญชวนให้พูดคุย เชิญชวนแบบกลิ่นมีความเป็นมิตรอะทุกคน กลิ่นไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ สำหรับเจ้า แมวม่วงกลิ่น purr กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นไม่ทำร้ายคนเลย ข้อเสียของเขานะคะ ก็คือกลิ่นเขาไม่มีความติดทนเลยนะทุกคน เราเคยทดลองใช้นะคะ ประมาณสัก สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงกลิ่นก็หายกลายเป็นแบบกลิ่นที่ติดผิวไปแล้วนะคะ กลายเป็น skin scent ที่ติดผิว ซึ่ง กลิ่นที่ติดผิวอยู่เนี่ย ก็จะเป็นกลิ่นบางๆ คือถ้าไม่ได้เอาจมูกมาดมจากผิวโดยตรงเนี่ย ก็จะไม่ได้กลิ่นนะคะ นั่นก็คือข้อเสียนะ ข้อดีคือกลิ่นดีงามมาก กลิ่นน่ารักสดใสนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้ติดทนเนาะ แล้วก็จากที่บอกว่ามันเป็นกลิ่นแนว fruity floral นะคะ ก็อย่าได้หวังใจว่ามันเป็น fruity ที่ fruity fruity นะคะ มันเป็น fruity ที่ ไม่ได้แบบ fruity จ๋า แล้วก็ไม่ได้ floral จ๋านะคะ คือเป็น fruity floral ที่แบบใสๆ มานิ่งๆ ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะสำหรับกลิ่น Purr ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับใส่ในวันสบายๆ ก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไป เอ่อนั่ง ดื่มชานมไข่มุก ไปนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนที่คาเฟ่อะไรเงี้ยฉีดกลิ่นนี้ได้รู้สึกสบายๆนะคะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะคะ น้องสาวเรียนจบม.ปลายอะไรเงี้ยก็ให้กลิ่นนี้ได้ทุกคน คือขวดก็น่ารักเป็นของขวัญได้แล้วกลิ่นก็น่ารักด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กลิ่นที่สองค่ะ กลิ่น meow นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ทุกคนลักษณะก็จะคล้ายๆกันเลยก็คือ ฝาก็จะเป็นหัวน้องแมวแบบนี้นะคะ ที่คอขวดนะคะ จะห้อยเป็นตัว G ตัว M แบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเขียนคำว่า meow นะคะ แล้วก็ขวดเป็นสีชมพูสีชมพูนมๆหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นปริมาณน้ำหอมข้างในว่ามันเหลือมากน้อยประมาณไหนนะคะ สำหรับกลิ่น meow อันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำหอมแนว Floral Fruity นะคะ ซึ่งเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็เหมือนเจ้าน้องแมวม่วงจะออกมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ตามมาด้วยน้อง meow แมวชมพูขวดนี้นะคะ อ่ะ เรามาลองดูซิว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างจากเจ้าแมวเอ่อสีม่วงยังไงบ้างนะคะ อันนี้เวลาเราฉีดอะทุกคนเราจะ เราจะหันสเปรย์มาอีกทางหนึ่งนะ เพราะถ้าหันไปทางนี้เรากลัวว่าหัวสเปรย์มันจะไปโดน อันนี้เราลอกเคยดูรีวิวของใครมาสักคนหนึ่งอะเขาบอกว่าให้หันทางนี้เราก็เลยหันอีกทางหนึ่ง อืม โอเค ฉีดลงมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะทุกคน เออเขาผลิตน้ำหอมออกมาได้แบบดูแตกต่างกันกับขวดนะคะ ถ้าทุกคนเห็นขวดขวดนี้ทุกคนจะจินตนาการว่าไงในครั้งแรกนะคะ ก็ต้องจินตนาการว่าเออกลิ่นมันจะใสกว่าเจ้าตัวขวดม่วงใช่ไหม แต่ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณคิดผิดค่ะ เพราะว่าเจ้าน้องแมวชมพูนะคะ มีกลิ่นที่จัดจ้านแล้วก็แรงกว่านะคะ คือเปิดมาด้วยความหวาน <laughs> เมื่อกี้แบบอ้าปากแล้วหายใจเข้าคอนะคะ คือเปิดมาด้วยความหวานแบบหวานหวานหวานสุดทางอะนะคะ เออ คือหวานเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นกลิ่นหวานที่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอมของผลไม้เช่นเดียวกันนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมผลไม้ที่หวานจัดเลย อันนี้หวานจัดเลยนะคะ เออ เป็นแบบสุกและฉ่ำและหวานอะไรแบบนั้นนะคะ คือสเปรย์ออกมาทีแรกยังไม่ต้องเอากระดาษมาดมเลยเมื่อกี้คือฉีดสเปรย์ออกมารู้สึก รับรู้ได้ถึงความหวานนั้นนะคะ อันเนี้ยเรารู้สึกว่า ถ้าเราฉีดเยอะๆอะเราอาจจะมีอาการแบบปวดหัวมึนหัวได้ในช่วงแรกๆนะคะ เพราะว่าความหวานเขาแบบ ทะลวงไส้มากเลยอะทุกคน <laughs> ใช้คำว่าอะไรอะคือหวานมากนะคะ อารมณ์เหมือนเราดมแล้วเราไปนึกถึง วีว่าลาจูซี่อะไรประมาณเทือกๆนั้นนะคะ ตระกูลตระกูลนั้นน่ะ คือมีความหวานมากนะคะ แต่ว่า เอ่อ ทางวีว่าลาจูซี่เนี่ยจะมีความเป็นหวานขนมมากกว่า แต่อันเนี้ย ยังไม่ได้ขนมเท่าเขา แต่ก็คือขนมแหละ หวานหวานขนมผลไม้ แต่ว่ายังไม่ขนมเท่าเขานะคะ แล้วก็มีความนัวนะคะสำหรับกลิ่นนี้คือ มีความหวานมากแล้วก็นัวนะคะ ในขณะที่สีม่วงเนี่ยหวานใส ชมพูเนี่ยถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่ ร้อยเล่ห์มารยาแล้วนะคะ คือ คือเริ่มมีแบบจริตจักร้านนะคะ ไม่เหมือนเจ้าตัวสีม่วงเนาะ สีม่วงได้แบบหวานหวานใสๆ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แต่สีชมพูนี่คือเริ่มมีแบบจริตจักร้านแล้ว รู้จักชะมดชะม้อยชายตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นกลิ่นหวานที่หอมแล้วก็มีเสน่ห์นะ เรารู้สึกว่ามันเป็นคนละแบบกับตัวสีม่วงนะคะ คือตัวสีม่วงเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในการที่แบบการจะหว่านเสน่ห์อะ เราใช้ในการแบบอาจจะใช้ในการแบบไปเที่ยวไป นั่งคุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอหยิบสีชมพูมาใช้ปุ๊บนะคะ เรารู้สึกว่าจุดหมายในการใช้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันแปลกไปนะคะ อันเนี้ยใช้กลางคืนได้เลยนะทุกคนสำหรับกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ดึงดูดคนรอบข้าง เพราะว่ามันหวานแล้วก็มันยั่วยวน แต่ว่ามันยั่วยวนแบบเด็กๆนะคะ ไม่ได้แบบเซ็กซี่แบบแบล็คอมเปียมอะไรขนาดนั้นนะคะ เออ คือมันมีความหวานน่ารักแต่เซ็กซี่ เนี่ยพอทิ้งไปสักพักนะคะ กลิ่นหวานที่มันหวานมากๆเมื่อกี้ก็จะค่อยๆจางลงนะคะ drop ลงแต่ก็ยังคงความเข้มอยู่นะ ยังคงความเข้มอยู่แต่ว่า drop ลงนิดนึงจากกลิ่นตอนที่เปิดตอนแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดตอนแรกเราอาจจะต้องเบามือหน่อยนะคะ ถ้าเราฉีดไปตอนแรกแบบกระหน่ำเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเวียนหัวได้ อันนี้นะคะก็คิดว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับน้องๆเหมือนกัน อาจจะเรทอายุเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า นะคะ คือเป็นกลิ่นที่ยังดูแบบน่ารักน่ารักสมวัยเนาะ แต่ถามว่ามากเกินกว่านั้นใช้ได้ไหม ได้อยู่แล้วนะคะ คือไม่ไม่มีใครแบบ บังคับเราว่ากลิ่นนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าในความคิดเห็นของเราเรามองว่าเออเด็กอายุประมาณเท่านี้นะคะ ใช้แล้วมันก็ดูน่ารักดีสมวัยดีนะคะ ผู้ใหญ่ใช้ก็อาจจะดูทำให้อ่อนเยาว์ขึ้นก็ได้นะคะ กลิ่นนี้นะคะให้ความเป็นวานิลาที่มีความแรงกว่าเจ้าตัวสีม่วงนะคะ ในโน้ตกลิ่นของเขาเนี่ยก็บอกว่ามีวานิลาอยู่ทั้งสองกลิ่นเลยนะ แต่ในน้องแมวชมพูนะคะ มีกลิ่นของวานิลาที่เด่นกว่า แล้วก็หนักกว่านะคะ คือเป็นออกแนวขนมอย่างที่เราบอกนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะสำหรับเรานะคะ เราชื่นชอบเนื้อกลิ่นของน้องแมวม่วงนะคะ หรือว่ากลิ่น purr เนี่ยมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่ากลิ่นมันมีความสบายกว่าใช้ง่ายกว่านะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือน้องไม่ค่อยติดทนนะคะ ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะทุกคนกลิ่นก็หายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่เป็นสายหวานแบบขนมแบบหวานแบบชัดเจนนะคะ แล้วต้องการกลิ่นที่ติดทนนานเนี่ย เราก็แนะนำให้มาทางน้องแมวชมพูหรือว่ากลิ่น meow อันนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ ติดแน่นทนนาน แล้วก็มีความหอมฟุ้งนะคะ มีความนวลละมุนของกลิ่นนะ เออ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นทาสแมวนะทุกคนซื้อไปเลยสองกลิ่นสองขวดนะคะ สามารถซื้อไปสะสมไว้ได้นะทุกคนมันแบบ เนี่ยมันตั้งอยู่บนตู้น้ำหอมเคาน์เตอร์แบบมันตั้งอยู่บนชั้นน้ำหอมแล้วมันดูดีมากทุกคนมันแบบน่ารักมากเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอมในวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และอยากให้เรารีวิวน้ำหอมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ